มีข่าวการศึกษาจากประเทศจีนมาฝากกันด้วยครับ เมื่อกระทรวงศึกษาธิการประเทศจีนได้บังคับใช้กฎระเบียบใหม่ในโรงเรียนนั่นก็คือการห้ามลงโทษทางร่างกาย และการใช้ถ้อยคำเชิงลบตำหนิติเตียนในโรงเรียนประถมและมัธยม เหตุผลเพราะจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของนักเรียน และจะมีการใช้วิธีควบคุมวินัยที่แบ่งเป็นสามระดับ โดยนักเรียนที่ทำความผิดเล็กน้อย ควรถูกลงโทษสถานเบา เช่นการขอโทษด้วยวาจาหรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร หรือทำความสะอาดห้องเรียน ส่วนการกระทำผิดร้ายแรงจะถูกใช้กับนักเรียนประถมชั้นปีสุดท้าย รวมถึงนักเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลาย โดยวิธีควบคุมวินัยขั้นนี้อาจรวมถึงการพักการเรียน การให้คำปรึกษา และการแก้ไขความประพฤติอย่างมืออาชีพ โดยคำนึงถึงวัตถุประสงค์ ความยุติธรรม และความเหมาะสม เพื่อบ่มเพาะบุคคลที่มีเหตุผลนั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลจาก China Xinhua News